แก้อัลไซเมอร์ บำรุงสมอง แก้กระดูกผุค่ะ ได้จากตำราของหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่านะคะ อาจารย์ของเสด็จพ่อร.5ค่ะ ยาบำรุง สมองไม่ให้เป็นอัลไซเมอร์หรือความดันเสื่อม และป้องกันกระดูกผุด้วยนะคะ แล้วก็ให้ เกลือแร่ด้วยค่ะ วิตามินด้วยค่ะ ของหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ จะเป็น น้ำยา เป็นยา ช่วยบำรุงสมองไม่ให้เป็น อัลไซเมอร์หรือความดันเสื่อมนะคะ แล้วมีกระชายวันนี้กับมะนาวก็ป้องกันโควิดได้ค่ะ มันก็ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ถ้า เราใช้ดอกไม้มาตกแต่งเพื่อให้มันน่ากินเท่านั้นนะคะ เหมือนเวลาเราจะไปกินอาหารเราไปนั่งชมสวนดอกไม้อะไรเงี้ยมันก็ สดชื่นตานะคะ หรือเราจะ เอา อัญชันเนี่ยมาคาบปากแก้วก็ได้ค่ะ เนี่ยนะคะ มาตกแต่งปากแก้วก็ได้ นะคะ หรือจะใช้ กุหลาบเนี่ย มันลอยก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเพิ่มความน่ารับประทานนะคะ การจัดอาหารเนี่ย ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยก็จัดได้ค่ะ เราก็อาศัยไปดูเขาแล้วก็จำเขามา บ้าง แต่ดอกไม้ที่มาใช้ตกแต่งนี้ต้องกินได้นะคะ อันนี้มันเป็นดอกกุหลาบ ดอกเล็กๆค่ะ เห็นไหมคะ ถึงแม้จะเป็นยา แต่ก็อร่อยนะคะ หลานชายตอนเล็กๆ 5-6 ขวบมาเห็นคุณยายกิน คุณยายอะไรน่ะ ขอน้องตินชิมบ้างสิ พอชิมแล้วติดใจ อีกอีกอีก <laughs> แม่เขามาเขาบอก ยายเอาอะไรให้หลานกินน่ะ บอก มันเป็นน้ำสมุนไพร กินแล้วบำรุงสมองดี แล้วก็ช่วยให้กระดูกแข็งแรงด้วยค่ะ มีกระชาย แล้วก็มีวิตามินซี เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ นี่แหละค่ะ คือภูมิปัญญาของคนไทย ที่ได้มาเนี่ย อาจารย์บอกเป็นอาจารย์ของหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าค่ะ มันบำรุงกระดูกด้วยนะคะ
ปิดฝาเข้าตู้เย็นเพื่อไม่ให้วิตามินมันระเหยนะคะ มันก็จะมีวิตามินซี วิตามินทั้งหลายแหล่แล้วก็
ช่วยไว้นะคะ อันนี้เขาจะไม่รับประทานเยอะนะคะ ก็ประมาณ 1 ช้อนข้าวหรือ 2 ช้อนข้าวค่ะ จะเช้าเย็นก็ได้ค่ะ ทำทีก็กินไม่เกินอาทิตย์นะคะ แล้วก็เราก็ใช้ ก่อนจะตักใส่ถ้วยก็คนๆไม่ให้เขานอนก้นค่ะ คนนะคะอย่า ให้ตะกอง เขานอนก้นค่ะ แล้วก็ตัก2ช้อนข้าวใส่แก้วค่ะ เห็นไหมคะ2ช้อนข้าวแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ พอประมาณนะคะ ถ้าเผื่อคนไม่ชอบกินมันก็ใช้ อย่าเยอะนะคะ ถ้าเผื่อเยอะมันจะเฝื่อนด้วยค่ะ ป้าน้องชอบกินกระชายก็ใช้พอสมควรค่ะ อะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะ นี่ก็ประมาณ เกือบ20 หัว แต่พอดีเป็นหัวสั้นๆนะคะ พอเราเลือก หัวที่ไม่สมบูรณ์ หรือไม่สวยทำก่อนสวย ที่หัวที่สวยๆก็เก็บไว้กินมื้อต่อไปค่ะ แล้วก็มี ใบโหระพา ใบมะยมนะคะ น้ำส้มจี๊ดค่ะ น้ำผึ้งนะคะหั่นใส่ครกนะคะ แล้วใส่น้ำไป2แก้วนะคะ ใส่น้ำไป2แก้ว ถ้าเผื่อเราปั่นแห้งๆเนี่ย ครกมันจะไหม้
นี้จะมาทำน้ำ กระชาย
ปั่นกับใบโหระพากับ นะคะ กระชาย พอดีวันนี้ได้กระชายบ้านสวยมากค่ะ แล้วก็ ใบมะยม ใบโหระพานะคะ แล้วเราก็ใส่ส้มจี๊ดนิดนึง ใส่น้ำผึ้ง เอาหวานปลาแรมปลาแรมนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอามาปั่น ล้างสะอาดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็ไป กรองเอาแต่น้ำค่ะ
ให้ตรงกันนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะทะลักออกเวลาปั่นค่ะ
ประมาณ 2นาทีนะคะ พอละเอียดแล้วเดี๋ยวค่อยเติมใบโหระพา กับใบมะยมลงไปค่ะ
พอละเอียดแล้วก็ใส่ ใบมะยมกับใบ มะยมกับใบโหระพาลงไปค่ะ
เอาแต่น้ำนะคะ แล้วก็ช้อนฟองออก เสร็จแล้วก็ เอาน้ำส้มจี๊ดเนี่ยใส่ผสมลงไปค่ะ จะช่วยให้ชุ่มคอแล้วก็ไม่เฝื่อน นะคะ แล้วเดี๋ยวก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน ส่วนน้ำผึ้งเนี่ยเวลาคุณจะทานแล้วคุณค่อยใส่นะคะ หรือจะใส่ไปพร้อมก็ได้ค่ะ บางคนเขาสะดวกเขาไม่อยากทำหลายหน เขาก็ใส่ไป ใส่น้ำผึ้งเนี่ยก็ประมาณสัก2ช้อน ชาพอค่ะ ให้มันหวานนิดๆค่ะ เป็นยา
ประมาณ 2ช้อนชานะคะ
ถ้าเผื่อจะใส่ลงไปก็ได้ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ไม่งั้นเขาจะนอนก้นนะคะ เขาก็จะหวานนิดๆนะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยค่ะ นี่คือกระชายบ้านค่ะ หัวเขาจะป้อมๆนะคะ เวลาเราเอาไปทำอาหารโดยเฉพาะขนมจีนน้ำยาเนี่ยค่ะ เขาจะหอมมากเลยค่ะ ที่ขายอยู่ในกรุงเทพส่วนมากหัวยาวๆ ไม่ใช่กระชายบ้านนะคะ เนี่ยหัวจะป้อมๆวันนี้ได้มาสวยมากเลยค่ะเนี่ย โลหนึ่ง เขาคิด120 บาท นี่มีคนขอ หยิบแบ่งไปบ้าง ก็ไม่เป็นไร ป้าน้องว่าจะไปเก็บใบมาให้ดู คุณคงรู้จัก ต้นกระชายนะคะ เขาจะมีอยู่ กระชายขาว กระชายดำ กระชาย บ้าน แล้วก็ชายที่ขายทั่วไปค่ะ ส่วนมากหัวยาวๆ กลิ่นหอมจะไม่เท่าอันนี้นะคะ อันนี้จะหอม เดี๋ยววันนี้ป้าน้องก็จะเอามาทำ น้ำยา เอ้ย ขอโทษค่ะ ทำยา ป้องกันอัลไซเมอร์นะคะ เพราะเขาสดๆค่ะ ได้มาเมื่อวานนี้ จากแก่งคอยสระบุรีค่ะ